สวัสดีครับผม LEEFLY นะครับผม LEEFLY นะครับผมจากกลุ่ม NMMS Thai Family นะครับผม ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEEFLY Channel นะครับผมวันนี้ผมก็ นำเจ้าตัวยักษ์ใหญ่บิ๊กบึ้มของตระกูลนะครับผม Predator นะครับผมหรือ Predator นะครับผมนั่นก็คือ Assassin Predator นะครับผมนักฆ่าจากอวกาศนะครับผมหรือโยจานะครับผมซึ่งเป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับผมก็คือรวมทุก DNA ของสัตว์ จากจักรวาลเลยนะครับมารวม อยู่ที่เจ้าตัว Assassin Predator ตัวนี้นะครับผม ซึ่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วหรือพูดง่ายๆนะครับผมในกล่องเนี้ยผมจะมารีวิวก็คือมันจะเป็นคนละสีใครที่เคยดูรีวิวจากช่องอื่นๆมานะครับหรือว่าใครที่เดินดูข่าวมานะครับได้ดูข่าวมานะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันเปลี่ยนสีนะครับผมก็คือหลักๆเนี่ยก็คือชุดเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเลยนะครับผมตัวยักษ์ใหญ่ของ Predator ตัวเนี้ยมันคือตอนที่มันกำลังใส่เกราะอยู่นะครับสีมันก็จะออกเป็นสีออกโทนฟ้าๆนะครับผมน้ำเงินน้ำเงินเทาๆนะครับผมมันใส่เกราะอยู่แต่ร่างที่แท้จริงของมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับผมตัวสีเหลืองๆเดี๋ยวยังไงมันอยู่ในกล่องนี้แหละเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับและข้อแตกต่างของมันนะครับผมกับตัวที่มันเคยออกมานะครับผม ที่ผมดูคร่าวๆมาก็แทบจะไม่ต่างหรอกแต่เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรต่างกันหรือเปล่านะครับผมและจุดขยับที่ทำออกมาใหม่เป็นยังไงหรือว่ามันเปลี่ยนแค่สีนะครับผมโอเคครับผม กล่องก็ใหญ่นะครับผมบิ๊กบึ้มเลยนะครับผมความสูงของมันที่ผมประมาณก็น่าจะประมาณ11นิ้วเลยนะครับผมเจ้าตัวยักษ์ใหญ่ในตระกูล Predator นะครับผม Predator เลยนะครับผมหน้ากล่องก็เป็นรูปเนี่ยครับผม มือนะครับผมดูมืออันเบ้อเริ่มเลย จับหัว Fugitive นะครับผม ก็คือในฉากที่มีการต่อสู้นะครับผมใครจำไม่ได้ว่า มันเปลี่ยน ชุดตอนไหนมันใส่เกราะตอนไหนคือตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากนะครับผมเจ้า Assassin Predator เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากไม่จำเป็นที่ต้องใส่ชุดเกราะอะไรมากมายเพราะว่ามันมีเกราะในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมเป็นชีวภาพนะครับผมและ หน้ากากไม่ต้องใส่นะครับมันสามารถหายใจได้ในอวกาศด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็ฟังเขามาอีกทีนึง ด้านหลังก็จะเป็นรูปเนี่ยครับสีนะครับผม action figure ต่างๆนะครับผมฮะมันก็คือตัวเดียวกันกับไอตัวสีเนี้ยแหละ แต่เนี้ยมันทำสีมาใหม่ให้มันเป็นสีแบบตอนที่ยังไม่ใส่ชุดเกราะนะครับผมคือ พอมันจะสู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนี่ยไอ้สีเทาๆเนี่ยครับผมแต่ตอนที่มันยังไม่ปะทะเนี่ยมันก็จะสีปกติมันจะเป็นสีนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเปิดดู กล่องแง้มๆก่อน ปึ๊บ นี่เลยครับผมสีของมันเลยนี่เดี๋ยวเราแกะมาดูข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่ตัวอย่างใหญ่แล้วตัวน่าจะเท่ากันเลย เดี๋ยวเรามายืนเทียบกันเลยนะครับผมโอเค เราไปดูกันครับ โอเคครับเมื่อแกะออกมานะครับ ฉากด้านหลังนะครับ ผมก็เป็นฉากตึกนะครับ ผม มีโทนสีฟ้านะครับ ผมเป็นในเมืองนะครับ ผมส่วน Predator ก็ถูกรัดมาอย่างดีนะครับ ผม สายรัดต่างๆนะครับ ผมเนี่ยไม่ให้หลุดออกจากเบ้าได้ง่ายๆและตัวมันหนักมากนะครับ หนักจริงๆนะครับ ผม ก็มีโหรัดมาอย่างดีครับไม่หลุดนะครับ แต่ตัวเนี่ยหนักมากเนี่ยมันมีน้ำหนักมากเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ประมาณ11 เซนได้นะครับผมไอ้11 นิ้วนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันหน้ากันใกล้ๆว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมเดี๋ยวแกะออกจากสายรัดก่อนนะครับผมโอเคครับเมื่อจับออกมายืนนะครับ ผมก็จะมีของแถมมาให้นะครับ ผมก็เป็นนี่ครับอุปกรณ์นะครับ เป็นมือนะครับ ผมแล้วก็เป็นหัวนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูมือนะครับ ผมมือที่แถมมาให้นะครับ ก็ สวยงามเลยนะครับ ผม มือที่แถมมาให้นะครับ ผมดูนะครับ ก็จะเป็นแบบ มือกำนะครับ ผมมือกำหมัดนะครับแล้วก็มี ที่มือนี้ลงสีเล็บด้วยนะครับ เป็นสีดำนะครับ ผมโอเคทั้งสองข้างนะครับ ก็ให้มาทั้งสองข้างนะครับ ผมมือแน่ โอเคครับ สวยงามเลย มานะครับ ผมก็เป็นน่าจะเป็นปืนนะครับนี่ปืนที่มือนะครับ ผมถ้าในภาพยนตร์ก็จะเห็นนะครับ ว่าใช้ปืนนี้ยิงนะครับ ผมสวยงามนะครับ ก็มีลูกเล่นนะครับ ก็คือเนี่ยขยับได้นะครับ เห็นไหมครับ ขยับ ได้เนี่ยขึ้นลงได้สบายๆโอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็น ชิ้นเล็กๆนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอตัวเนี่ยครับผมที่ประกบไว้ที่ข้อมือนะครับ เวลาไม่ใส่อาวุธอะไรนะครับ มันจะเป็นรูโบโบอ่ะโบโบอ่ะ ผมใส่ดูแล้วก็เอาเนี้ยประกบลงไปนะครับว่าให้มันโบ ส่วนนี้ก็จะเป็น นี่ครับผม มีดนะครับ ผมมีดที่ข้อมือนะครับ ก็คือเสียบไปที่ข้อมือนะครับ ผมเป็นอาวุธประจำกายนะครับ ของเจ้า Assassin Predator ตัวนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูหัวนะครับผม ตอนนี้ ให้ดูหัวนี้ก่อนนะครับผม โหอย่างสวยมีผมแกะมาครับดูครับ โหลง detail ได้สวยมากๆนะครับผมซูมให้ดูนี่ปึ๊บโอ้โห ดูการลงสีลง detail ครับ สวยงามนะครับผมที่ ดูในปากครับผมชอบในปากมากครับลง detail ได้สวยมากๆนะครับดูตานะครับ นี่ครับ อันนี้ ครับ NECA ลงงานลงสีงานได้สวยสะใจผมมากๆเลยนะครับดู detail นะครับ โอ้โหดูครับผมให้ดูรอบๆเลยนี่ ครับ นี่ผมนะครับนี่ผมโหผมแบบ เจ๋งมากครับผมนี่ ดู detail นี่ให้ดูนะครับ ผมชอบในปากครับดูการลง detail ในปากก็ดูฟันนะครับผมซูมให้ดูช้าๆนะครับ โอเค สวยงามนะครับ สวยมากสวยมากครับ โอเคครับ เรามาดู detail ที่ตัวของมันนะครับผม นะครับ หยิบมาให้ดูหัวหุบปากก่อนนะครับดูหน้าครับ ผมนี้แบบผิว สวยมากๆผมนี้เป็นยางนะครับสวยครับนี่ หัวขยับได้นะครับผมให้ดูข้างในดูฟันนะครับผม นี่ดูการลง detail นะครับหน้าอย่างโหดครับ สีนะครับนี่ สีมันจะออกเป็นสีนี้นะครับผมเวลามันยังไม่ต่อสู้นะครับร่างกายของมันแท้ๆนะครับคือสีนี้นะครับผม พอมันใส่กรอบมันก็จะเป็นสีเหมือนตัวข้างหลังเนี่ยครับผมนี่ ผมชี้นะครับ ตอนนี้คือมันยังไม่ใส่เกราะนะครับผมเนี่ย สวยงามนะครับ ตรงนี้ครับหลุมที่ผมบอกครับถ้าแบบว่าไม่ใส่อะไรนะครับก็เอาเนี้ย ยัดลงไปเลย ปึ๊บประมาณนี้นะครับเนี่ย ยัดลงไปเพื่อปิดนะครับไม่ให้มันแบบ นี่เห็นไหมครับไม่ให้มันเห็นแบบว่าเป็นรูนะครับ อาวุธนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาใส่อาวุธดูว่าใส่ยังไง โอเคผมให้ดู detail ก่อนนะครับ ดูครับดูด้านหลังครับ ผมสวยมากครับ detail ดูครับ ตัวนี้แบบเป็นแบบ ตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้ดูนะ นี่ครับ มือนะครับเล็บมีลงสีที่เล็บด้วยนะครับผมชะโงกไปมองตัวที่ใส่เกราะ สีไม่ค่อยมีนะครับผมที่เล็บนี่นะครับเท้านะครับมีลงที่เท้าดูครับ การลงสีนะครับเนี่ย สวยงามมากๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับนะครับผม ก็จุดขยับช่วงหัวนะครับผมถ้าหมุนได้นะครับเงยได้ระดับนี้เลยนี่เงยขึ้นไปมองฟ้าได้สบายนะครับผมเนี่ย ก็ก้มลงมาได้นะครับระดับนี้เลยเนี่ย ก้มมาก็จะเท่ๆหน่อยครับมองตรงครับ ซ้ายขวานะครับขึ้นได้อย่างนี้เลยนะเนี่ยแหงนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับก้มก็ก้มลงมาได้เยอะมากนะครับ ก้มลงมามองแบบ อย่างนี้นะครับโหแล้วหนักนะครับผมถือยังเมื่อยเลย แบบผมต้องยื่นออกไปไงเพื่อให้เห็นกล้องนะครับผมแล้วมันแบบผมรู้สึกถึงความมันหนัก โอเคครับผมแล้วก็แขนนะครับอ้าได้แค่ไหนนะครับผมพยายามอ้าก็มันติดตรงนี้นะครับอ้าได้เท่านี้นะครับผมแขนเนี่ยมันติดตรงนี้นี่มันเป็นแบบเหมือนแบบ ตรงหัวไหล่มันนะครับใหญ่ๆมันเลยทำให้อ้าได้แค่ประมาณนี้ครับเด็ก ผมพยายามอ้าได้สูงสุดได้เนี่ยอ้าสุดละ มือกลางได้ประมาณนี้นะครับเพราะตรงเนี้ย มันเป็นยางด้วยนิ่มๆเอาไว้กันแบบเนี่ย ครับ เป็นยางครับเนี่ยอย่างเงี้ยยางนิ่มๆนะประกบกับตรงนี้อันนี้มันแข็งไงอันนี้นิ่มๆหน่อยเพื่อแบบเอาไว้ให้อ้าแขนได้นะครับ ยกแขนได้นะครับผมระดับนี้เนี่ยก็อ้าได้อีกไหมไม่ได้แล้วเห็นไหมมันจะมีตัวยางเนี้ยอีกชิ้นหนึ่งอยู่เพื่อแบบพอมันอ้าได้แค่เนี้ยครับเต็มที่อ้ากลางแขนนะเนี่ยตัวเนี้ย ถูกไปนะครับผมก็ยกมือได้นะครับผม ทั้งสองข้างเก็บก่อนจุดขยับแข็งนะครับแข็งมากแล้วก็ ข้อมือเป็นข้อศอกครับผมเป็น double joint นะครับผม1 2นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวหักให้ดูเดี๋ยวผมบิดมาอย่างนี้ก่อนนี่เห็นไหมบิดมาตรงนี้ให้เป็นร่องมันจะได้ขยับได้ขึ้นไป2ชั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป2เนี่ยมันก็จะมือมันก็จะเป็น shape อย่างนี้เลยเป็น V เห็นไหมครับเป็นตัว V นะครับผมเนี่ย มันขยับแล้วก็สามารถที่หมุนอย่างนี้ได้อีกเนี่ย นี่ครับหมุนอย่างนี้ได้อีกเนี่ยรอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคุณจะจัดท่าได้สบายนะครับ เราลงครับทั้งสองข้างนะตรงนี้มันเหมือนแบบ หมุนได้อีกอิสระนะครับตรงช่วงนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับผมก็เป็น double joint นะครับผมเนี่ยมันจะทำท่าแบบแขนติดได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ครับนี่ สุดยอดนะครับสวยงามเลยมาช่วงเอวนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าอกนี่มันเป็น2ช่วงนะครับ1 2มันสามารถที่จะเงยหน้าได้อย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก้มหน้าได้ขนาดนี้ครับผมนี่มันเป็น2ช่วงแล้วก็บิดตัวได้เนี่ยอย่างนี้ครับบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับแล้วก็บิดได้ถึงข้างล่างด้วยทั้งช่วงเอวเนี่ย มันจะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับบิดได้อีกอย่างเงี้ยนะครับ จอยนะครับผม มี2อันนะครับจอยนะครับมี2อันแล้วก็ ขาตรงนี้จะทำมาเป็น step นะครับผมเห็นไหมครับมันจะดังเพราะตัวมันใหญ่นะครับผมในที่ทำมาเป็น step เพราะว่ามันจะต้องมีการ balance ขาที่สามารถที่ยืนได้มันต้องแข็งแรงนะครับผมมันก็เลยเป็น step ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนี่ขานะครับเห็นไหมครับ ลงข้างนี้ด้วยครับ นี่ครับ ข้างหลังไปได้ไหมข้างหลังได้ระดับนี้นะครับ สองข้างนะเนี่ย ได้เท่านี้นะครับแล้วกางได้ไหม พอผมบิดไปสองสามจึ๊กแม่งไอ้คำที่มันแปะแปะแปะมันหายไปเลย <laughs> มันกลายเป็นแบบเป็นอย่างนี้เลยไม่รู้มันหลวมหรือเปล่าแต่ไม่หลวมหรอกเนี่ยมันอยู่แต่ว่าที่มันแน่นๆแปะแปะแปะเนี่ยมันหายไปแต่มันก็ยังเป็นเนี่ยเป็น step อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่แปะแปะแปะมันหายไปแล้วที่เสียงนะครับผม ได้ อันนี้ยังแน่นอยู่ยังแปะแปะพออ้าไปอ้ามา อาจจะไม่ดังละนี่ตรงนี้นะครับเป็นบอลนะครับผม ขยับเข้ามาเห็นไหม โอ้โห ตัว เหมือนมันจะหักแต่มันเป็นแบบเหมือนเป็นเขี้ยวนะครับผมเป็นเฟืองนะครับผมเพื่อให้มัน balance ครับช่วงขาข้างหลังนี้ก็เป็น double joint นะครับดูนะครับ1 2นะครับจอยนี้ขึ้นไปแล้วก็สามารถหักได้อีก step หนึ่งแบบนี้นะครับผมนี่ เป็น double joint นะครับ2 step ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็หักขึ้นไปเลย step หนึ่งนี่มันจะติดตูดอย่างนี้นะครับเห็นไหม สบายนะครับผม ลง ก็ตรงนี้ก็บิดมากๆบ่อยๆก็แลกมากับความที่มันจะหลวมนะครับผมแต่ตอนนี้มันแน่นมากใช้แรงเยอะมากรีวิวตัวนี้ครับมันแน่นจริงๆแขนขานี่มันแน่นช่วงขานี่มันแน่นนะครับผมมาช่วงเท้านะครับ ช่วงเท้าจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีนี่ ให้ดูชัดๆเลย เนี่ยหนึ่งเห็นไหมครับ step นี้ ไม่รู้มันจะปิดได้ไม่ใช่ step นี้นะครับผมนี่ เห็นไหมครับ กับ step เท้านี่ ครับ ผมว่าไม่รู้มันจะออกมาแนวนี้หรือเปล่านะครับเวลายืนนะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันทำมาเหมือนในภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีการลงสีดำด้วย ที่ตามขอบเล็บต่างๆนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับหยุดขยับ ก็คือขยับแบบ การยืนตัวนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับผมเรื่องการยืนเพราะว่ามันยืนค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าอะไร โอ้โหบิดกลับแทบไม่ได้เลยมันแข็งครับนี่ โอเคยืนที่ยากเพราะว่าฝ่าเท้ามันเล็กนะครับผมเนี่ยนะครับ แต่มันก็มีหมุดมาให้นะไอ้รูที่รับหมุดเวลาเป็นฐานยืนนะครับผมหรือว่าใครที่มี ขาตั้งนะครับผมฐานที่ตั้งให้มันยืนเนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยืนยากนะครับผมนี่ผมยืนแบบ ยืนเองด้วยตัวมันเองนะผมไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นมานะครับในรีวิว เดี๋ยวลองยืนดู ผมก็จะ balance มันก็จะได้แบบมันไม่ได้ครับมัน balance ยากมาก คือใช้เวลาเยอะนะครับในการจัดยืนเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดยืนไปนานๆเนี่ย มันก็ต้องล้มนะครับเพราะว่าไปหา ฐานมา วางดีกว่าเนี่ย ผมพยายาม balance นะว่ามันยืนได้ไหม เท้ามันเล็กนะครับ โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ล้ม จะล้มไหม ขยับกล้องออกก่อนเนี่ยเห็นไหมครับ ขามันก็จะยืนได้ประมาณนี้มันก็ยืนเองได้นะครับแต่ ยืนไปนานๆน่าจะล้มนะครับผมนั่นไง เห็นไหมครับ มันแบบขามัน ต้องหาไอ้ตัว ยึดมาวางนะครับผมไอ้ฐานนะครับ มาวางช่วยมันนะครับเพราะว่า NECA ไม่ได้แถมตัวไอ้นี่มาให้นะครับ ไม่ได้แถมขาตั้งมาให้ขาไอ้ฐานวางอะครับผม ฐานยึดให้มันยืนนะครับผมฐานยืนไม่ได้แถมมาให้นะครับ สำหรับตัวนี้ ก็ต้องไป balance นะครับใครไม่มีฐานยึดก็ต้องไป balance กันดีๆนะครับล้มมาเนี่ย ฟันเฟินหักนิ้วหักเลยนะครับผมต้องไปหาฐานมาวางนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนหัวดูนะครับผมแล้วก็มาใส่อุปกรณ์แล้วก็ผมจะใส่หัวอ้าปากดีกว่ามันเท่ดีแล้วก็โอ้ยล้มอีกแล้วแล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับผมไปหาฐานด้วยเดี๋ยวผมลองเอาฐานมายืนด้วยโอเคครับ โอเคครับผมก็ไปเอาหาต้องเอาฐานมาใส่นะครับฐานตั้งนะครับผมให้มันนะครับตัวนี้นะครับผมใช้เป็นฐานแบบ อันไม่กี่บาทนะครับตัวนี้นะครับผมก็จำไม่ได้ละซื้อมาเท่าไหร่ก็เป็นตัวแบบลองช่วยลองมันหน่อยนะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายโมเดลทั่วไปนะครับราคาไม่แพงนะครับผมก็สามารถที่จะ วางเข้าไปอย่างนี้นะครับไว้เลยแล้วก็ดันลงไปนี่เห็นไหมครับก็อยู่นะครับผมป้องกันไม่ให้โมเดลของเราหน้าคว่ำพังเสียหายนะครับผมโอเคผมก็ติดปืนนะครับเดี๋ยวมาให้ดูปืนก็ติดมาเรียบร้อยครับปืนอย่างเท่นะครับผมนี่สามารถแบบ ขึ้นลงได้นะครับผมนี่ โหสวยนะปืนสวยนะครับในช่วงแขนนี่สวยมากๆนะครับผมนี่ผมก็ใส่เป็นหัวแบบ เป็นหัวอ้าปากนะครับผมข้างนี้ใส่เป็นมีดนะครับผม ชอบช่วงนี้มากเลยลงสีสวยนะครับผมชอบมากเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมลองมาเทียบดูกับตัวนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวผม วางนี่ก่อนเดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูก่อน ครับ ยืนคู่กันเลยนะครับ สิ่งที่ มีบอกมาก่อน สิ่งที่ยังไงอะผมจะถือยังไงดีอย่างนี้ละกัน สิ่งที่ผมเห็นว่ามันลงสีไม่เหมือนกันนะครับคือช่วงหน้าอกนะครับผมเชฟหน้าอกดูนะครับตัวนี้นะครับผมตัวใส่เกราะเชฟหน้าอกจะดูนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันจะออกเป็นตัว V เห็นไหมครับการลงสีนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับช่วงหน้าท้องก็ไม่เหมือนนะครับตัวนี้จะ ลงสีเป็นแบบ เป็นยังไงอ่ะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้จะลงสีเป็นเหมือนก้างปลาเดี๋ยวผมดัดให้มันตรงๆก่อน ก็คือปัดสีแหละครับผม ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ช่วงท้องนี้จะลงสีเหมือนก้างปลานะครับเนี่ยขีดขีดขึ้นไปนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบกลมๆหน่อยทื่อๆนะครับผมเหมือนแบบ ส่วนมาถึงที่ ตรงกระโปรงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ผมไม่มีอะไรแปลกนะครับ ก็คือสีไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ ผมที่ผมเห็นนะครับ ส่วนมาที่หัวนะครับ หัวลงสีไม่เหมือนกันนะครับ ผมดู ในช่วงนี้หัวของเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าใส่เกราะเนี่ยจะลงสีแบบเห็นไหมครับ เป็น คือเนี่ยครับ สีมันแบบเป็นตัว V อย่างนี้ครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นเหมือนก้างปลานะครับ ไม่ชัดเนี่ยฮะมันจะลงสีเหมือนก้างปลานะครับเนี่ยส่วนตัวเนี้ยจะลงแบบ เห็นไหมครับ มันจะคนละ คือสีไม่เหมือนกันแล้วตัวเนี่ย body เนี่ยน่าจะใช้ body เดียวกันนะครับ ผมเอามาทำนะครับ ใช้ body เดียวกันเอามาทำนะครับ แต่แค่ไม่เหมือนกันที่การลงสีนะครับ ผมการปัดสีต่างๆ การลงสีนะครับ เพราะว่า detail ต่างๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อข้อขาอะไรทั้งหมดที่ผมดูนะครับ แทบจะ ไม่มีอะไร เปลี่ยนเลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยให้ดูนะครับ ช่วงแขนก็คือแค่การปัดสีนะครับ แล้วก็การลงสีนะครับ การทำ detail ของสีไม่เหมือนกันนะครับ ผมโอเค ก็จะได้หายข้อสงสัยนะครับ ทีเท่ๆ โอเคโอ้ย นั่นไงดีของไม่พัง มันยืนยากนะครับไอ้ เจ้าสองตัวนี้ โอ้ยเสียวของพัง ล้มมานี่ทีเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันเป็นแหลมๆใช่ไหมปากเนี่ยมันอ้ามาเนี่ยพอล้มลงไปเนี่ยครับกระแทกหักนะครับผมถึงแบบเสียวมากผมยืนพิงๆมันกันไว้ก่อนโอเค นี่ครับก็เป็นรีวิวนะครับผมเจ้า Predator นะครับ Assassin นะครับทั้งเป็นสีที่เป็นสีรูปแบบธรรมดานะครับผมพอมันใส่เกราะมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้นะครับผมโอเคเรามาท้ายคลิปเดี๋ยวมาจัดท่าสวยๆแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะครับว่า มันมีอะไรที่เหมือนกันและไม่เหมือนกันนะครับโอเคครับ โอเคครับก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมกับเจ้า Assassin Predator นะครับ ตอนเวอร์ชั่นสีออกแบบยังไม่ใส่เกราะนะครับผมจุดเด่นของมันก็คือสีที่ไม่เหมือน ตัวแรกนะครับผม มันจะจุดเด่นไหมมันก็จุดเด่นนะสีมันบางคนก็ไม่ชอบสีนะมันออกไม่ดุดันแต่อันเนี้ยคือสีที่แท้จริงของมันนะครับผมตอนที่มันยังไม่ใส่เกราะนะครับหรือว่าตอนที่มันอยู่ในช่วงแบบ ไม่ได้โหมด fighter นะไม่อยู่ในการต่อสู้มันก็จะเป็นสีตัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมรายละเอียด detail ก็คือว่าสีเนี่ยไม่เหมือนแน่นอนก็คือทุกสีเลยการลงขีดลง detail เนี่ยไม่เหมือนนะครับผมลงลายเส้น ไม่แม้กระทั่งหัวอะไรเส้นหัวหน้าอกคือทุกอย่างนะครับผมไม่แทบไม่เหมือนกันเลยนะครับในการขีดไอ้ตรงเนี้ยลง detail สีเนี่ยแล้วก็สีก็ไม่เหมือนกันส่วน detail ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ช่วงของตัวหัวหน้าอกอะไรนี้ก็คือเหมือนกันนะครับผม detail เหมือนกันก็คือตัวเดียวกันแหละแต่เอามาลงสีใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือมาทำสีใหม่ทั้งหมดทั้งตัวเลยนะครับ คือตรงนี้นะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกด แชร์กด คอมเมนต์อะไรกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะหาตัวเท่ๆเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกตลอดนะครับผมโอเคก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย